เริ่มต้นด้วยภาพอันน่าพิศวง เมื่อกาลเวลาได้หมุนเวียนไปหลายพันปีแสง สู่ยุคสมัยที่มนุษย์ยังคงยืนหยัดภายใต้ผืนฟ้ากว้างใหญ่ ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธา และความยำเกรงต่อพลังอำนาจแห่งธรรมชาติ อันเป็นห้วงเวลาที่ท้องฟ้ามิได้เป็นเพียงฉากสีครามอันไร้ชีวิตชีวา หากแต่เป็นสมุดบันทึกแห่งเทพเจ้า ที่คอยเปิดเผยความลับและชะตากรรมของสรรพสิ่ง ผ่านดวงดาวที่พราวระยับ และปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ ซึ่งบางครั้งก็มาในรูปแบบของความจริงอันลวงตา ที่ทำให้ผู้คนต้องตั้งคำถามถึงความมั่นคงของโลกที่พวกเขาเคยรู้จัก และในบรรดาตำนานแห่งสวงสวรรค์เหล่านั้น เรื่องราวของดวงอาทิตย์สองดวง ได้ปรากฏขึ้นเป็นความเชื่ออันลึกซึ้ง ที่กัดกินจิตใจของผู้คนโบราณ ให้มันเป็นสัญญาณจากเบื้องบนที่ไม่อาจปฏิเสธ เป็นประกายแห่งเทพที่ส่องสว่างเหนือความเข้าใจของมนุษย์ เป็นการปรากฏการณ์ที่เล่าขานกันมาว่ามิใช่เพียงการหักเหของแสง หรือภาพลวงตาจากธรรมชาติ หากแต่คือการฉายภาพแห่งความจริงที่ถูกซ่อนเร้นไว้ภายใต้ผืนฟ้าครามมานานนับศตวรรษ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เพียงแต่ส่องสว่างผืนแผ่นดินให้เจิดจรัสขึ้น แต่ยังฉายแสงสว่างลงไปในจิตวิญญาณของผู้ที่ได้พบเห็น และก่อให้เกิดการตั้งคำถามอันลึกซึ้ง ถึงความสมดุลแห่งจักรวาล และอำนาจอันไร้ขอบเขตของเหล่าทวยเทพเบื้องบน ซึ่งเรื่องราวนี้ได้ถูกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านบทเพลงกระซิบแผ่วเบาในยามค่ำคืน และการบอกเล่าอย่างเคร่งขรึมในพิธีศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นตำนานที่เตือนใจผู้คนให้ตระหนักถึงความไม่แน่นอนของสรรพสิ่ง และความยิ่งใหญ่ของพลังอำนาจที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์ เป็นเรื่องราวที่ไม่อาจมีใครอธิบายได้ด้วยเหตุผลเชิงกายภาพ แต่ถูกยอมรับด้วยศรัทธาอันเปี่ยมล้น เป็นรหัสลับจากสวรรค์ที่รอคอยการถอดความหมาย เพื่อเปิดเผยชะตากรรมอันยิ่งใหญ่ของมวลมนุษย์บนโลกใบนี้ ณ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก่อนที่ม่านแห่งยุคสมัยใหม่จะคลี่คลุมผืนแผ่นดินอันเก่าแก่ โลกยังคงเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยปริศนาและความมหัศจรรย์ ผู้คนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ผูกพันกับผืนป่า สายน้ำ และผืนฟ้าดุจดั่งสมาชิกในครอบครัวเดียวกัน พวกเขามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างในธรรมชาติมีจิตวิญญาณ มีพลังอำนาจที่มองไม่เห็น คอยขับเคลื่อนสรรพสิ่งให้เป็นไปตามคันร้องที่ถูกกำหนดไว้จากเบื้องบน แสงแดดที่สาดส่องลงมาจากฟากฟ้าในทุกเช้าตรู่มิใช่เพียงแค่ความสว่าง หากแต่เป็นลมหายใจของมหาเทพผู้ทรงพลัง นามว่าพระอาทิตย์ ผู้ประทานชีวิตและความอบอุ่นให้แก่ทุกสรรพชีวิตบนโลก และคอยเป็นผู้ควบคุมวัฏจักรแห่งการเกิด การเจริญเติบโต และการดับสูญ การเพาะปลูก การล่าสัตว์ การดำรงชีวิตประจำวันของผู้คน ต่างอิงแอบอยู่กับจังหวะของดวงตะวันและดวงจันทราเสมอ การขึ้นลงของพระอาทิตย์ และข้างขึ้นข้างแรมของพระจันทร์ เป็นเสมือนเข็มทิศและปฏิทินแห่งชีวิต ที่บอกเล่าเรื่องราวการเริ่มต้นและการสิ้นสุดของวันเวลาที่ผ่านผ่านไปไม่เคยหยุดนิ่ง ทุกรุ่งอรุณที่แสงแรกปรากฏขึ้นเหนือขอบฟ้า คือคำอวยพรจากสวงสวรรค์ที่มอบโอกาสใหม่ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้ออกแสวงหาเลี้ยงชีพ และดำเนินกิจวัตรของตน และทุกค่ำคืนที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป คือการเชิญเชิญให้สรรพชีวิตได้พักผ่อน และเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ การโคจรของดวงดาวเป็นดั่งรอยเท้าของเทพเจ้า ที่เคลื่อนไหวไปตามเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์และแฝงไปด้วยความหมายอันลึกซึ้ง เกินกว่ามนุษย์ทั่วไปจะหยั่งถึง ผืนฟ้าจึงเป็นดั่งบ้านของเหล่าทวยเทพผู้ทรงอิทธิฤทธิ์และเป็นสถานที่ที่คอยส่งสัญญาณเตือนภัย หรือคำพยากรณ์ถึงอนาคตที่กำลังจะมาถึงเสมอ ผู้คนในสมัยนั้นมีโลกทัศนะที่กว้างใหญ่ไพศาล แต่ในขณะเดียวกันก็เปราะบาง พวกเขายอมรับในความจริงที่ว่าตนเองเป็นเพียงส่วนเล็กๆ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ และต้องพึ่งพาอาศัยความเมตตา และพลังอำนาจของเทพเจ้า ในการดำรงชีวิตอยู่รอดบนผืนโลกนี้ การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในธรรมชาติ ก็สามารถสร้างความตื่นตระหนกและหวาดกลัวได้อย่างมหาศาล เพราะสำหรับพวกเขาแล้ว ทุกปรากฏการณ์ล้วนมีความหมาย ทุกการกระทำของธรรมชาติล้วนเป็นเจตจำนงของเทพเจ้า และหากเทพเจ้าไม่พอใจ ความหายนะก็อาจมาเยือนได้ทุกเมื่อโดยมิอาจคาดเดา การทำพิธีบวงสรวงสักการะและสวดอ้อนวอนขอพรจากเทพเจ้า จึงเป็นหัวใจหลักของวิถีชีวิต เป็นเครื่องมือในการสื่อสารระหว่างโลกมนุษย์และโลกทิพย์ และเป็นหลักประกันเดียวที่พวกเขารู้สึกว่าสามารถพึ่งพาได้เพื่อรักษาความสมดุลของจักรวาล และชีวิตของตนเองให้ดำรงอยู่ต่อไปได้อย่างสงบสุข ท่ามกลางความเชื่ออันเคร่งครัดเหล่านี้ ผู้คนในเผ่าอาทิตยะ ชนเผ่าที่บูชาดวงตะวันเหนือสิ่งอื่นใด ได้เฝ้ารอคอยสัญญาณจากฟากฟ้า ด้วยความหวังและความหวั่นเกรงในทุกย่างก้าวของชีวิต พวกเขาเชื่อว่าดวงอาทิตย์คือหัวใจของทุกสิ่ง หากหัวใจดวงนี้เปลี่ยนไป โลกทั้งใบก็อาจถึงคราวอวสานได้เช่นกัน การเฝ้าสังเกตท้องฟ้าจึงไม่ใช่เพียงการดูสภาพอากาศ
หากแต่คือการอ่านตำราศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกเขียนขึ้นด้วยแสงและเงา บอกเล่าเรื่องราวทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตที่กำลังจะก้าวเข้ามา ไม่ว่าดีหรือร้าย และด้วยเหตุนี้เอง เมื่อปรากฏการณ์ที่ไม่อาจเป็นไปได้เกิดขึ้นบนฟากฟ้า มันจึงสั่นคลอนรากฐานความเชื่อและวิถีชีวิตของพวกเขาจนไม่อาจกลับไปเป็นดังเดิมได้อีกต่อไป เรื่องราวอันเป็นตำนานได้เริ่มต้นขึ้น ช่วงเวลาที่การเก็บเกี่ยวผลผลิตกำลังจะมาถึง ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งความหวังและความอุดมสมบูรณ์ที่ผู้คนตั้งตารอคอยมาตลอดทั้งปี ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่กลางทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ ภายใต้การปกครองของเผ่าอาทิตยะ ทุกชีวิตต่างดำเนินไปตามปกติในวันคืนอันแสนสงบ ทว่ามีสัญญาณบางอย่างที่เริ่มผิดแปลกไป สัตว์ป่าออกหากินในเวลาที่ผิดปกติ นกอพยพส่งเสียงร้องอย่างไม่เป็นสุข สายลมกระโชกแรงกว่าที่เคย พืชพันธุ์บางชนิดออกดอกผิดฤดู ก้อนเมฆบนฟากฟ้าจับกลุ่มก่อตัวเป็นรูปทรงประหลาดที่ไม่อาจอธิบายได้ และเหล่านักบวชผู้สูงวัยได้เริ่มรู้สึกถึงพลังงานอันเร้นลับที่แผ่ซ่านไปทั่วผืนป่า พวกเขาได้ทำนายถึงเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาล แต่ไม่มีใครรู้จะเกิดอะไรขึ้นอย่างแท้จริง จนกระทั่งรุ่งอรุณของวันหนึ่งที่ฟ้ายังมืดมิดด้วยแสงสนธยา ผู้คนต่างตื่นขึ้นมาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตประจำวัน แต่ในครั้งนี้มีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างไปจากเดิม เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มทอแสงเรืองรองขึ้นเหนือขอบฟ้า ดังเช่นทุกวันที่ผ่านมา แต่ในขณะที่แสงสีทองกำลังสาดส่องไปทั่วผืนแผ่นดินอยู่นั้น ณ บริเวณข้างเคียงที่ห่างออกไปทางทิศเหนือเล็กน้อย ปรากฏมีแสงสว่างอีกดวงหนึ่งที่เริ่มเรืองรองขึ้นมาอย่างช้าๆ มันไม่ใช่แสงจันทร์ที่ซีดจาง หรือแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ที่แท้จริง แต่มันคือดวงกลมขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงสีเงินยวงอมทอง คล้ายกับดวงอาทิตย์ดวงแรกทุกประการ เพียงแต่มีรัศมีที่อ่อนกว่า และดูเหมือนกำลังเลียนแบบการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ดวงหลักอย่างช้าๆ ราวกับเป็นเงาสะท้อนจากอีกมิติหนึ่ง หรือเป็นดวงตาอีกดวงของเทพเจ้าที่กำลังจ้องมองลงมายังโลกมนุษย์ ด้วยสายตาที่ลึกล้ำเกินหยั่งถึง ผู้คนในเผ่าอาทิตยะ ซึ่งออกมาเตรียมพร้อมทำพิธีบวงสรวงบูชาพระอาทิตย์ในยามเช้าตรู่ต่างตกตะลึง และไม่อาจละสายตาจากภาพเบื้องหน้าได้ ใบหน้าของพวกเขากล่าวขานถึงความหวาดกลัว ความพิศวง และความงุนงงที่ผสมปนเปกันไปหมด หลายคนทรุดตัวลงคุกเข่ากราบไหว้ด้วยความยำเกรงอย่างสุดซึ้ง บางคนร่ำไห้ออกมาด้วยความหวาดกลัวว่าจะเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่จะมาพรากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากพวกเขา ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีอายุมากที่สุด ต่างเล่าขานว่าไม่เคยเห็นปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อนในชีวิต และได้แต่มองขึ้นไปยังท้องฟ้าเบื้องบน ด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจหาคำพูดใดมาบรรยายได้ ดวงอาทิตย์ทั้งสองดวง โคจรคู่กันอยู่บนฟากฟ้าเป็นเวลาหลายชั่วโมง แสงสว่างที่เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าทำให้เงาของทุกสิ่งทุกอย่างบนพื้นดินดูแปลกตา และบิดเบี้ยวไปจากปกติ ผู้คนเริ่มรู้สึกถึงความไม่สมดุลของธรรมชาติ อุณหภูมิบนโลกเริ่มแปรปรวนในลักษณะที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน บางพื้นที่ร้อนจัดจนพืชพันธุ์เริ่มเหี่ยวเฉา บางพื้นที่กลับมีอากาศเย็นยะเยือกผิดปกติ ราวกับถูกสาปให้กลายเป็นดินแดนแห่งน้ำแข็ง ท้องฟ้าที่เคยเป็นสีครามปกติ กลับกลายเป็นสีเหลืองทองและส้มแดงที่ดูน่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้น ผู้คนต่างเข้าไปรวมตัวกันในบริเวณลานพิธีศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้าน สวดอ้อนวอนอย่างไม่ขาดสาย จุดธูปเทียนบูชา และนำเครื่องเซ่นสังเวยอันมีค่าที่สุดที่พวกเขามีอยู่ มาถวายแด่เหล่าเทพเจ้า หวังเพียงว่าการกระทำเหล่านี้จะช่วยลดทอนพระพิโรธของเทพเจ้าได้บ้าง และในที่สุดเมื่อดวงอาทิตย์ดวงหลักเริ่มเคลื่อนตัวคล้อยต่ำลงสู่ขอบฟ้าตะวันตก เพื่อเข้าสู่ยามค่ำคืน ดวงอาทิตย์ดวงที่สองก็ค่อยๆ จางหายไปอย่างช้าๆ ราวกับภาพฝันที่เลือนลาง ทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน และความอ้างว้าง ที่เต็มไปด้วยคำถามมากมายที่ไร้คำตอบ ผู้คนต่างมองหน้ากันด้วยความไม่เข้าใจว่าสิ่งที่พวกเขาได้เห็นนั้นเป็นความจริงหรือเพียงแค่ภาพลวงตาอันยิ่งใหญ่ที่เทพเจ้าได้สร้างขึ้นมาเพื่อทดสอบศรัทธาของพวกเขา แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม การปรากฏตัวของดวงอาทิตย์สองดวงในวันนั้น ได้ฝังลึกลงไปในจิตวิญญาณของทุกคนในเผ่าอาทิตยะ และได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาอย่างไม่รู้จบสิ้น เป็นดั่งเครื่องเตือนใจว่าจักรวาลยังคงมีความลับอีกมากมายที่มนุษย์ยังคงต้องค้นหา และเทพเจ้ายังคงมีพลังอำนาจที่อยู่เหนือจินตนาการของมนุษย์อยู่เสมอ ในตำนานเรื่องเล่าขานถึงการปรากฏตัวของดวงอาทิตย์สองดวงนี้ บุคคลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการคลี่คลายปริศนา และกำหนดทิศทางของเผ่าอาทิตยะ โดยมีพระอาทิตย์ เทพเจ้าสูงสุดแห่งแสงสว่างและความร้อน ผู้เป็นแกนหลักแห่งการดำรงอยู่ของสรรพชีวิตบนโลก เป็นผู้ที่มีอิทธิพลมากที่สุด
พระองค์คือผู้ประทานพรและผู้พิพากษาแห่งจักรวาล การปรากฏตัวของดวงอาทิตย์ดวงที่สองนั้น ผู้คนเชื่อว่าเป็นการแสดงออกถึงเจตจำนงของพระอาทิตย์เอง ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบ การเตือน หรือการประกาศถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งถูกตีความโดย มหาสุริยชน ซึ่งเป็นหัวหน้าเผ่าและนักบวชสูงสุด ผู้เปี่ยมด้วยปัญญาและความสามารถในการสื่อสารกับเทพเจ้า มหาสุริยชนผู้นี้มีนามว่าอัคนีเทพ ผู้ซึ่งมีดวงตาที่สามารถมองเห็นแสงแห่งจักรวาล และจิตวิญญาณที่สามารถรับรู้ถึงคลื่นพลังงานจากเบื้องบนมาตั้งแต่เยาว์วัย เขาเป็นที่เคารพและศรัทธาของคนในเผ่าอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ และเป็นผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับความสับสนอลหม่านของเผ่า หลังจากเหตุการณ์ดวงอาทิตย์สองดวงปรากฏขึ้น มหาสุริยชนอัคนีเทพ ได้เข้าสู่พิธีนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เก่าแก่ที่สุดในหมู่บ้านเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน โดยมิได้กินหรือดื่มสิ่งใดเลย เพื่อสื่อสารกับพระอาทิตย์ และค้นหาความหมายเบื้องหลังปรากฏการณ์อันน่าพิศวงนี้ และในห้วงลึกแห่งการทำสมาธิอันยาวนาน จิตของเขาก็ได้เชื่อมโยงเข้ากับอาณาจักรแห่งเทพเจ้า เขาได้พบกับสุริยฉายา เทพธิดาแห่งแสงสะท้อนและภาพลวงตา ผู้ซึ่งเป็นอัปสรแห่งดวงอาทิตย์ที่ทำหน้าที่สะท้อนแสงและความจริงจากดวงอาทิตย์หลักไปยังมิติต่างๆ สุริยฉายาปรากฏกายในรูปของหญิงสาวผู้เลอโฉม ราวกับสร้างจากแสงอาทิตย์บริสุทธิ์ นางได้เปิดเผยว่าดวงอาทิตย์ดวงที่สองนั้นมิใช่ดวงอาทิตย์ดวงใหม่ หากแต่คือเงาสะท้อนแห่งอนาคต ที่พระอาทิตย์ได้ส่งมาเพื่อเป็นสัญญาณเตือนภัยถึงความไม่สมดุลที่กำลังจะเกิดขึ้นบนโลกมนุษย์ เป็นภาพสะท้อนแห่งความโลภ ความทะเยอทะยาน และความขัดแย้งที่จะฉีกกระชากโลกให้แตกออกเป็นเสี่ยงๆ หากมนุษย์ยังคงดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง และนี่คือบทบาทสำคัญของสุริยฉายาที่ไม่ได้มีเจตนาจะหลอกลวง หากแต่เป็นการส่งสารศักดิ์สิทธิ์ผ่านปรากฏการณ์อันน่าตื่นตาตื่นใจนี้ เพื่อให้มนุษย์ได้ตระหนักถึงภัยที่จะมาถึง และยังมีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสื่อกลางในการนำสารของเทพเจ้า มาสู่มหาสุริยชนอัคนีเทพ นั่นก็คือ ปักษาสุริยะ นกฟีนิกซ์สีทองอร่ามที่มีปีกกว้างใหญ่ดุจรัศมีของดวงอาทิตย์ ซึ่งปรากฏตัวขึ้นหลังจากที่ดวงอาทิตย์ดวงที่สองหายไป เพื่อนำพาสารแห่งการเปลี่ยนแปลง และโอกาสในการเริ่มต้นใหม่มาสู่เผ่าอาทิตยะ ปักษาสุริยะเป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่ และการฟื้นคืนชีพหลังจากความมืดมิด อันเป็นความหวังที่เทพเจ้าได้มอบให้แก่มนุษย์ เพื่อให้พวกเขาลุกขึ้นยืนหยัดอีกครั้ง และสร้างโลกที่ดีขึ้นกว่าเดิม
บุคคลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จึงไม่ได้เป็นเพียงตัวละครในตำนาน หากแต่เป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญในการกำหนดชะตากรรมของเผ่าอาทิตยะ และเป็นผู้ที่เชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์และโลกแห่งเทพเจ้าเข้าไว้ด้วยกันอย่างแนบแน่น ทำให้เรื่องราวของดวงอาทิตย์สองดวงมิได้เป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว แต่เป็นบททดสอบและบทเรียนอันยิ่งใหญ่ที่ถูกส่งมาจากเบื้องบน การปรากฏตัวของดวงอาทิตย์สองดวง ได้สั่นคลอนรากฐานของเผ่าอาทิตยะไปจนถึงแก่นแท้ ไม่ใช่เพียงแค่ความหวาดกลัวชั่วขณะ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ความเชื่อ และการตัดสินใจของผู้คนไปตลอดกาล เมื่อมหาสุริยชนอัคนีเทพ ได้เผยแพร่คำทำนายที่ได้รับจากสุริยฉายาและปักษาสุริยะว่า ดวงอาทิตย์ดวงที่สองคือ เงาสะท้อนแห่งความไม่สมดุล และเป็นคำเตือนจากพระอาทิตย์ ถึงหายนะที่จะเกิดจากความโลภและความขัดแย้งของมนุษย์ เสียงสะท้อนของคำเตือนนี้ได้แผ่ซ่านไปทั่วทุกอณูของสังคม การทำพิธีบวงสรวงบูชาเทพเจ้า ได้ทวีความเข้มข้นขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน พิธีบูชาดวงอาทิตย์ที่เคยจัดขึ้นทุกวัน ถูกเสริมด้วยพิธีกรรมที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น มีการถวายเครื่องเซ่นสังเวยอันมีค่ามากขึ้น มีการสวดอ้อนวอนอย่างยาวนานและเคร่งครัด เพื่อขอขมาต่อพระอาทิตย์ และขอพรให้โลกกลับคืนสู่สมดุลอีกครั้ง เหล่าสมาชิกเผ่าต่างร่วมใจกันปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดขึ้น ที่มหาสุริยชนอัคนีเทพได้บัญญัติขึ้น กฎระเบียบเกี่ยวกับความเท่าเทียมและการแบ่งปันทรัพยากรถูกนำมาบังคับใช้อย่างจริงจัง ผู้ที่เคยสะสมความมั่งคั่งไว้แต่เพียงผู้เดียว จะต้องแบ่งปันให้แก่ผู้ที่ขาดแคลนมากขึ้น เพื่อขจัดความโลภอันเป็นต้นเหตุแห่งความไม่สมดุลในโลกมนุษย์ การตัดสินใจใดๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ การล่าสัตว์ หรือการเพาะปลูก ต้องผ่านการพิจารณาอย่างรอบคอบจากสภาผู้อาวุโส เพื่อไม่ให้เกิดการเบียดเบียนธรรมชาติมากเกินไป อันเป็นการสร้างความไม่พอใจให้แก่เหล่าเทพเจ้า ความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆภายในเผ่าที่เคยเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ได้ลดน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัด เพราะทุกคนต่างเชื่อว่าความไม่ปรองดองกันคือหนทางที่นำไปสู่หายนะ ที่ดวงอาทิตย์ดวงที่สองได้เตือนไว้ ผู้คนต่างพยายามใช้ชีวิตอย่างสันติ มีเมตตาต่อกันและกัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกันมากขึ้น
เพื่อสร้างความสามัคคีที่แข็งแกร่ง และหลีกเลี่ยงการกระทำใด ๆ ที่อาจนำไปสู่การแตกแยก การก่อสร้างวิหารและสถานีศักดิ์สิทธิ์ใหม่ ๆ ได้เกิดขึ้นทั่วทั้งหมู่บ้าน เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจ และเป็นสถานที่สำหรับบำเพ็ญเพียรและสวดอ้อนวอนอย่างต่อเนื่อง เด็กๆ ถูกสอนให้รู้จักตำนานของดวงอาทิตย์สองดวงตั้งแต่ยังเยาว์วัย เพื่อปลูกฝังความยำเกรงต่อเทพเจ้า และความสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรม ความกลัวต่อการกลับมาของดวงอาทิตย์ดวงที่สองยังคงฝังลึกอยู่ในจิตใจของผู้คน และกลายเป็นแรงผลักดันให้พวกเขามุ่งมั่นที่จะดำเนินชีวิตในคลอนลองแห่งความดีงาม และยึดมั่นในคำสอนของมหาสุริยชนอัคนีเทพอย่างไม่เสื่อมคลาย
หลายต่อหลายครั้งที่ผู้นำเผ่าต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญ พวกเขามักจะระลึกถึงคำเตือนจากฟากฟ้าเสมอ และเลือกหนทางที่นำไปสู่ความสมดุลและความยั่งยืนมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตนหรือระยะสั้น เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนวิถีชีวิตประจำวัน แต่ยังปรับเปลี่ยนปรัชญาการดำรงอยู่ของเผ่าอาทิตยะเสียใหม่ทั้งหมด ทำให้พวกเขากลายเป็นชนเผ่าที่เคร่งครัดในศีลธรรม มีความผูกพันกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง และมีจิตใจที่เข้มแข็งในการเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ด้วยความเชื่อมั่นว่าหากพวกเขายังคงรักษาความสมดุลและอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข โลกก็จะปลอดภัยจากหายนะที่อาจมาเยือนได้ทุกเมื่อ ตำนานแห่งดวงอาทิตย์สองดวงจึงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่า แต่เป็นเข็มทิศนำทางชีวิต เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม และเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ที่มนุษย์มีต่อโลกและต่อกันและกัน จากตำนานแห่งดวงอาทิตย์สองดวงที่ถูกสืบทอดจากอดีตกาลอันยาวนาน ผู้คนโบราณได้ส่งต่อบทเรียนอันล้ำค่าที่ยังคงก้องกังวานมาจนถึงยุคปัจจุบัน เป็นบทเรียนที่สอนให้มนุษย์ได้ตระหนักถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพลังอำนาจแห่งจักรวาลและเทพเจ้าเบื้องบน เพราะแม้แต่สิ่งที่ดูมั่นคงถาวรอย่างดวงอาทิตย์อันเป็นเสาหลักแห่งชีวิต ก็ยังสามารถเปลี่ยนแปลง หรือแสดงปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเพื่อส่งสารเตือนใจได้อยู่เสมอ การเข้าใจว่าเราเป็นเพียงส่วนเล็กๆในภาพรวมอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล จะช่วยยับยั้งความเย่อหยิ่งจองหอง และเตือนใจให้เราระลึกถึงขีดจำกัดของตนเอง สิ่งสำคัญที่สุดคือบทเรียนเรื่องความสมดุล การปรากฏตัวของดวงอาทิตย์ดวงที่สองคือสัญญาณแห่งความไม่สมดุลอันตราย ที่อาจเกิดขึ้นเมื่อความโลภและความขัดแย้งเข้าครอบงำจิตใจของมนุษย์ สอนให้เราเห็นว่าทุกการกระทำย่อมมีผลสะท้อนกลับมา และหากเราเบียดเบียนธรรมชาติหรือผู้อื่นมากเกินไป ผลลัพธ์ที่ตามมาก็อาจเป็นหายนะที่ไม่อาจแก้ไขได้ ความสมดุลมิได้หมายถึงเพียงแค่ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสมดุลภายในจิตใจของเราเอง ความสมดุลระหว่างความต้องการกับสิ่งที่มีอยู่ ความสมดุลระหว่างความเห็นแก่ตัวกับการแบ่งปัน และความสมดุลระหว่างการรับกับการให้ หากปราศจากความสมดุลนี้ โลกก็จะกลับกลายเป็นสถานที่แห่งความวุ่นวายและแตกแยก ความหมายอีกประการหนึ่งที่ตำนานนี้ต้องการถ่ายทอด คือความสำคัญของการอ่านและตีความสัญญาณจากธรรมชาติและจากสิ่งรอบตัวให้ลึกซึ้งเกินกว่าที่ตาเห็น ผู้คนโบราณไม่ได้มองเพียงแค่ปรากฏการณ์ทางกายภาพ แต่พวกเขาพยายามเข้าใจเจตนาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง พยายามถอดรหัสจากภาษาของเทพเจ้าที่ส่งผ่านปรากฏการณ์เหล่านั้น ซึ่งบทเรียนนี้สอนให้เราไม่มองข้ามสัญญาณเตือนภัยเล็กๆน้อยๆในชีวิต หรือปัญหาที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยในสังคม เพราะสิ่งเหล่านั้นอาจเป็นเงาสะท้อนของปัญหาที่ยิ่งใหญ่กว่าที่กำลังจะมาถึง หากเราเพิกเฉยก็อาจนำไปสู่ภัยพิบัติในอนาคตได้ นอกจากนี้ ตำนานยังสอนถึงการมองเห็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ และการปรับปรุงแก้ไขตนเอง แม้ว่าดวงอาทิตย์สองดวงจะเป็นสัญญาณเตือนถึงหายนะ แต่ก็ยังเป็นโอกาสที่เทพเจ้ามอบให้มนุษย์ได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรมและสามัคคีกันอีกครั้ง เป็นการย้ำเตือนว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มนุษย์ก็ยังคงมีความหวังและโอกาสที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามได้เสมอ หากเรามีความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความจริง และเปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อสิ่งที่ดีกว่า และสุดท้าย บทเรียนที่สำคัญที่สุดคือการปลูกฝังความสามัคคีและความเมตตาต่อกัน มหาสุริยชนอัคนีเทพได้ตีความว่าการที่ดวงอาทิตย์ปรากฏสองดวง คือการเตือนถึงความแตกแยกที่จะเกิดขึ้นในหมู่มนุษย์ หากพวกเขายังคงมุ่งร้ายต่อกัน ตำนานนี้จึงกลายเป็นรากฐานของการรวมจิตใจให้เป็นหนึ่ง การแบ่งปัน การช่วยเหลือ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข เพื่อให้โลกยังคงหมุนต่อไปภายใต้แสงแห่งความหวังเพียงดวงเดียวที่แท้จริง นั่นคือความรักและความเข้าใจ บทเรียนเหล่านี้ได้ถูกฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณของเผ่าอาทิตยะ และถูกส่งต่อมายังคนรุ่นหลัง
เพื่อให้ทุกคนได้จดจำว่า ความจริงบางอย่างอาจถูกซ่อนไว้ภายใต้ปรากฏการณ์อันน่าพิศวง และหน้าที่ของมนุษย์คือการค้นหาความหมายเหล่านั้น เพื่อนำพาชีวิตและโลกใบนี้ไปสู่ความสมดุลและความยั่งยืนตลอดไป